อ่ะ
เวลาอาเลนเอาติใส่ซิลแล้วซิลเอาตินี่มันจะเป็นยังไง
<laughs> จะไปสิงอีท่าไหนอะเออก็ดูเฟี้ยวดีนะ เฮ้ยมันจะมาจริงนะเนี่ย
ล้วงยับฮะซิลอาเลนไอริไม่น่าจะใช่นั่นก็
นั่นก็สุดไปนั่นก็สุดไป
มุ่งไป อ่าอ่า
เฮ้ย เฮ้ย เออ
อย่างไร
ไอ้ ไอริ เฮ้ยเอาแล้วเฮียโดนแล้วเราโดนเล่นงานแล้ว วิเคราะห์ไม่ได้
พูดเป็นเล่น สอง execute ด้วย
เอ้ย
เอาที่คุณสบายใจ
ยังชอบ นั่นเลยครับ ถือว่าสนุกสนานบันเทิงกันไปนะฮะ จะได้เห็นอะไรใหม่ๆเปิดมิติ
โอ้แล้วยังกล้าหยิบคลิกซี่อยู่ด้วยฮะตอนที่เห็นนิวเจนหยิบตัวแบบ ไดฟ์เละเลยนะ
ไอ้ยา ตื่นเต้นดีครับผม ถือว่าเร้าใจฮะเป็นการหยิบแบบสะเดาใจ เออ แต่กล้าจริงนะ <laughs> ฝั่งโน้นนี่คือมันแบบ อย่าใช้คำว่าพี่มุ่งได้ไหม <laughs> ใช้คำว่าโอ้โหเกินกว่าคำว่ามุ่งอะ แบบไปเป็นตี้ไปยกทัวร์นะฮะ
ทัวร์นรกแล้วฮะ
มามาแบนอีกตัวนึงครับแบนเป็นลาวิวครับผม แต่เห็น combo <laughs> combo มันสยองจริงเขาจริงไม่ว่าจะเกาะซิลหรือเกาะไอริก็รู้สึกว่าถึงความชั่วร้ายอะกลิ่นอายของปีศาจ ที่ชื่อว่าอันเลนนะ มันก็เล่นจับคอไปได้หมดแหละนะครับ อ่าตอนนี้ตัวที่สามครับในการแบนตัดล็อกซี่ฮะ
แบนร็อกซี่ เธอเป็นตัวที่อาเลนไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่ฮะ
ฆ่าไม่ได้เนาะ ฆ่ายากหน่อยฮะ เพราะว่าล็อกซี่ก็ไม่คุย
ตัวแนวเดียวกันแล้วฮะ
<laughs> ไม่คุยเหมือนกัน ไม่คุยไม่ยุ่งนะ
ไอติโรซาฟ้าเลือกที่จะแบนเอลสุ
ใช่ ตัดเอลสูตัด carry ไปสองนะเฮียเนาะ ก็ carry ก็หายไปเยอะเพราะคาเฟนี่ก็เล่นกันไปหมดแล้วนะครับ carry ก็จะลดลดน้อยลงหน่อยฮะ
คงไม่ได้เอาคลิกซิกมายืนกับฮายาเตะบ่อยเลยฮะน่าจะไปเดินกับฟริซิกเออคลิกซี่แล้วก็น่าจะอีก jungle หนึ่งมากกว่า
ครับผม
แอนติโรซาฟ้าเล่น
ถ้าตัด
คลิกหนักไปแล้วด้วยเพราะฉะนั้น ต้องหาตัวอื่นมา combo ฮะซึ่งเซฟิสก็โดนแบนด้วยเหมือนกัน
ล็อกไปแล้วเรียบร้อยเป็นเซฟิสครับที่ถูกแบนออกไปนะ ไม่อยากมีตัวค้ำหนาๆมาโซนเนาะ
ป่าตัวไหนดีอ่ะอีกฝั่งนี้ก็ตัว
นั่นสิ
dive ทั้งนั้นเลยนะ
มุ่งหนักเกินเอาตัวบางๆมาใช่ไหมขอสกัดมางัดหน้าคุณหน่อยหรือจะฉีดี
สกัดอยากซัดหน้าคุณ
เพราะว่าตัวของฝั่งนิวเจนนี่ไม่ได้มีความถึกอะไรนะถ้าเกิดโดนดักพุ่มได้ก่อนก็ถือว่าได้อยู่นะ
ฮะ ฉีอยากบี้หน้าคุณ แอสตริดอยากสะกิดหน้าคุณ
อะไรดีนะ แต่เกมนี้ถ้าหยิบป่าแบบป่าสควิชี่ป่านิ่มมาผมว่าไม่น่าจะดี
แต่แอสตริดนี่ เอาตีเป็นอมตะเลยก็น่าสนอยู่นะ
<laughs> ใช่ใช่เพราะว่าฝั่งนู้นมันมาเป็นเบิร์ดเบิร์ดหน่อยเนาะ
ฮะ
เอาละตัวที่สี่ยังไงดีครับ แล้วเป็นตัวที่หนีได้ไกลแทนนะครับอ่านาครอสครับก็หนีได้แหละ แต่ถ้าโดนเปิดก่อนก็ไม่แน่นะ <laughs> นะครับแล้วแต่จังหวะเกมกันไปฮะ อ่าเฮฮาปาติโกะกันไปครับสองตัวนี้ของนิวเจนนะคือบอกกันเลยว่า comp ของนิวเจนสามตัวเนี่ยคือไม่แบบว่าไม่ดีนะมันเป็น comp ที่ค่อนข้างเฉพาะทางมากๆนะ ซึ่งเราอาจจะไม่สามารถที่จะสังเคราะห์เหตุผลได้เท่าไหร่ นะ แต่ว่าความมันเนี่ยน่าจะเต็มกราฟครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยแปลกๆแล้วเนี่ยถ้ากดอย่างนี้มานี่เออ ยังไงครับเนี่ย เฮ้ย มาแล้วหนึ่งซูก้า เอาแล้ว สงสัยกำลังค้นหาตัวเองอยู่ตัวตนที่แท้จริงของฉัน มันเป็นอะไรกันแน่นะ แล้วถ้ามาอย่างนี้แล้วก็ มันคงจะเป็น <laughs> มันคงจะเป็น เป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อย่าถามผมเพราะผมไม่รู้เลยว่าเขาหยิบมาตัวแบบไหนไม่เข้าใจ ว่าทำไม <laughs> อย่าถามผมเลย
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรครับ อย่าถามผมเลย นี่มันคอมโบ โอ้ผมใช้คำว่ามันซ้อนในซ้อนในซ้อนในซ้อนเหรอ หมายถึงแบบมีตัวก่อน
Full Assassin แล้วฮะ
ฟูแอสผมมอทอบอกมาฉันจะจับพวกแกลงในหม้อทอดไร้น้ำมัน ฉันจะจับแกไปผัด ไปผัดกับขิง ให้กลายเป็นหมู เออหมูผัดขิงแหละหิว <laughs> ผมอยากดูแล้วเนี่ยผมอยากรู้เนี่ย why เลยครับผม
เกิด
ทำไมกัน
อะไรกันครับเนี่ย
อยากเล่นแหละอยากเล่นแหละดูออกเลยครับผมนะมันเป็นช่วงที่บางที่บอกแหละว่าทางนิวเจชั่นเขาไม่ค่อยมีความกดดันอะไรเรื่องคะแนนแล้วนะครับ ไหนก็ได้แล้วแต่แปะเลยครับผมตามสบายเต็มที่ครับผม นะเพราะว่าทางตัวของ Antidoze Alpha ก็บอกเลยนะว่า ก็ดาบกันจริงจังตามโจทย์อะแต่ผมว่าเขาคงจะงงๆนิดนึงอะว่าเฮ้ย มาไม้ไหนวะเนี่ย
แล้วมอร์ทอส last pick นี่คือเป็นตัวที่รับมือพวกตัว Assassin ได้ดีมากอยู่แล้วด้วยฮะจังหวะ teamfight
เขาแก้ตามโจทย์ของเขาเลยเนาะเออ แล้วทางนิวเจนเขาแก้แก้อะไรไหมฮะ
ก็เดี๋ยวรู้แล้วฮะ
เอ้ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะว่าทางฝั่ง New Generation นี่คือพุ่งอย่างเดียวนะพุ่งและมุ่งไปนะครับเมื่อกี้เห็นฮานากัสเล่นอะไรนะอาเรนโรม อาเรนโรมที่พอจะได้อยู่นะอันนี้มันมัน make sense นิดนึงนะครับแต่ถามว่ายากไหมก็แน่นอนมันมีตัวอื่นละเนี่ยแต่ถามว่าอยากเล่นไงใช่ก็อยากเล่นนะครับจะได้เห็นคิริโตะ support นะครับผมเราไม่เรียกอาเรนแล้วเรียกเขาว่าคิริโตะ นะครับผมคิริโตะที่ใครต้องก็ศรัทธา เออ ไม่น่าฝืนเลยจริงฝืนจัดเลยนะครับ
พีพี
นะ เธอนะก็เป็นพีเสด็จได้นะเออไปไปดูกันครับ เกมที่สี่ครับผม New Generation กับ Antidoze Alpha ครับ ฮัลโหล
มาแล้วฮะ เลเวลหนึ่งก็โดนฟ้าซะแล้วครับผมสำหรับบรรณวัฒน์
ซิล ซิลกลางซิลกลางนี่มัน meta ตอนไหนวะเฮียหมายถึงแบบคุณคุณคุณว่ามันเก่ามากเลย
โอ้ย ก่อนก่อน Pro League ก่อน Pro League season หนึ่งอะฮะ
ซิลกลางนี่อย่างเก่าอะ
แล้วก็จะเป็นโยกมาที่ซิล offlane ตอน Pro League
ใช่ใช่อยู่ย้อนนานเลยนะเนี่ย นั่งสิล้านล้านลุงจะเล่าให้ฟัง
แต่ซิลซิล offlane นี่เดือดจริงตอนนั้น
มันเจ็บอยู่นะมันเป็นตัวที่แบบหนีง่ายแล้วก็โอ้โหถ่วงเวลาเก่งเกิน
ล้มแทงได้ทุกตัวแล้วฮะ
ใช่ ข้างล่างเป็นมูราดมังกรนะฮะ ไอริป่าซูก้าดักสเลเยอร์ครับผม แต่ฟูโถมฟูโถมโอ้ยนี่ไงฟูโถม แต่แรงจริงนะอันนี้พูดไม่ได้พูดเป็นเล่นนะฝั่งนิวเจนนี่แรงจริงนะแรงทุกตัวครับผม
แต่ก็โดนแรงเองเหมือนกันแล้วฮะ
ใช่ แล้วน่าจะซ่าได้มากกว่านี้น่าจะเฮี้ยวตอนเวลสี่กันนะครับช่วงนี้ยังยังแบบน่ารักน่ารัก
ยังแอบแปลกใจที่ยังหยิบคลิกซี่มาตอนที่เห็นสามตัวแรกของฝั่งนิวเจนแล้ว
คือเห็นแบบเขาล้วงก็แหละเออแต่ยังหยิบมาก็ถือว่ากล้าทีเดียวนะฮะ
อาร์ติกออฟชิ้นแรกอะไรเงี้ย
ใช่
จังหวะโดนล้วงนี่กดตัวแข็งก่อนเลย
นะตังแบ่งตังแบ่งตังแท็กกันยับเลยเดินแท็กกันมาเป็นพื้นเลยครับผม
เงินนำเยอะด้วยนะ จากการเดินแท็กกันเนี่ยแหละฮะ
เออ เดินกันไปมาครับโอ้แล้วเตรียมอยากจะบุกป่ามุ่งเข้ามามองมองครับผม
สปีดแล้วฮะนะครับ
ยังคึกเลยครับผมแล้วไปเจอด้านหลังแล้วนี่ไงบอกแล้วว่ามันแรงแต่ใส่จังหวะนี้ตรงนี้โดนสวนมายกไปสองตัวสวยอยู่เหมือนกันครับแล้วมีโรมิโอทุกคนวิ่งไปแล้วครับผม เหมือนพ่อมา เหมือนแบบเดินมาทุกอย่างตีๆปุ๊บมีตัวมอทอสเดินมา ทุกอย่างดูเปลี่ยนไปทันที ตอนนี้โรมิโอก็คอสเพลย์เหมือนเป็น คุณพ่อฮะที่มาตามเด็กนักเรียนที่แอบมาโดดเรียนเล่นเกมในร้านอินเทอร์เน็ตนะ
ไปกลับบ้าน
กลับบ้านได้แล้วไอ้พวก assassin ทั้งหลาย ฉันเปิดไม่เรียนมาแล้วแล้วเธอจะไม่วิ่งอย่างนั้นเหรอ ผมมาแล้วคือวงแตกตอนแรกคึกๆอยู่เดียวขอโทษครับพี่ไป
พอไม่ได้จ่ายค่าเทอมมาให้พวกเธอเล่น
โอ้
Assassin
เออ กลับบ้านดีๆ เอาอีกแล้วขอหน่อยจังหวะเข้ามาครับเร็วด้วยครั้งนี้แต่โดนจับยกเข้ามาครับผมไปเรียบร้อยครับเกาะหนีเลยครับดีที่มีโชเฟอร์โอ้โหโดนระเบิดน่าจะ Forest Wanderer ครับผม โอ้โหแล้วเหยียบเข้ามาสวนเข้ามาจังหวะนี้ฟลิกเกอร์หนีทันทีแล้วเข้าไปเรียบร้อยอร่อย อ่ะ
สวยงามฮะ
เอาละครับ โลกที่สวยงามนะมักจะต้องมาความแรกที่เจ็บปวดนะครับ อนาคตอาจจะดีกว่านี้ก็ได้แต่ตอนนี้เป็นยังไงไม่รู้มาดูในเกมกันต่อครับผม
สองต่อหกคิวแล้วฮะเป็นทางฝั่งของแอนติโดสที่นำอยู่เยอะเลย
เออ
เล่นแผนประหลาดก็ต้องมีราคาต้องจ่ายแล้วฮะ
ใช่ นึกจะมาละนึกว่าจะมารามแบบตัวประหลาดเพราะเห็นน่านมีแต่ปีศาจใส่เข้ามาตรงนี้ไปตัดได้หนึ่งหลุมครับโมคาสครับแต่จะได้กลับไหมโดนสิงล่างฮะคริสซิกโอ้โหพยายามจะช่วยอยู่โดนรูดทีหน้ากระดุ้งแหละแต่ถามว่าเป็นอะไรได้ไหมด้านบนเป็นอาการเป็นไงบอกหมอสิบับวบวับหลบเข้ามาไม่พอครับผม โอ้โดนทัวร์ลงกับโคลาซอน ไม่รู้จะช่วยยังไงครับไปมาลุมมาตุ้มคริสซิกอยู่ตรงเลนกลางครับผม หนุกหนานกันไปนะครับ
โอ้แล้วโดนขอบชีสอย่างนี้น่าจะรอดยากฮะเรียบร้อย
ครับ เออ อย่าลืมว่าแรงนะครับ
เจอเจาะเกราะฮะเมื่อสักครู่
โอ้โหแล้วไฮยาเตะก็ไฮยาเตะเหอะไอตัวนี้มันตาแบบโอ้โหเนาะเฮียตาแบบไปนู่นเลยอะ ระวังอย่างเดียวบอทอดครับผมอย่าให้พ่อมา
คอนเคอร์
เอ๊ะนั่นเน่จังหวะเซียนแหมสักหน่อยบับบับบับเอาเกือบตายครับผมยกไปรึบอู้ไม่รอดอยู่ดีแล้วอยากจะเข้าไปช่วยครับผมแล้วได้ด้วยครับผม
ด้านหลังมาล้อม
ด้านหลังปาร์ตี้มาครับปารวัตมาพร้อมกับของเพื่อนครับของไปปาดนุ่มดับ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 ใส่ครับคุณได้รับผัดเผ็ดกบหนึ่ง อี เอ
แต่ขากลับมาก็ต้องระวังด้วยครับพนวัฒน์โดนไปจิ้มมาหนึ่งทีโดยโคราซอนนะเก็บไปได้แล้วอิปโป้ด้วยฮะ
อ่า ดัก ดักไปดักมาครับผม ดักไปดักมา ดักกันเองก็มาครับผม <laughs> โอ้แต่ว่านั่นแหละครับคุณผู้ชมครับอีโป้งอีโป้ครับฮายาโตะฮายาเตะโดนเข้ามาขอโทษนะครับถ้าคุณเจอเกมแข่งขันแบบนี้ถ้าคุณเจอเข้ามาคุณจะต้องรับมือกับมันยังไง
นั่นน่ะดิ
ผมว่าแอนตี้โดคงจะงงๆนิดนึงอ่ะยังไงวะเนี่ย
เป็นผมผมกดทาร่าใส่เลย
<laughs> คือเหมือนรับมือไม่ถูกอะเฮ้ยถามจริง จะต้องสู้ยังไงเนี่ย
Wonder Woman อะไรเงี้ย
เออ รับเข้ามาเจออาร์พีขากลับริวโนะไม่ทันครับริวโนะไปหวันครับผมใส่เข้ามาฮานากัสขมูลแฟดหนีจังหวะตามมาจากเคทีไงครับโอ้ต้องฟลิกเกอร์หนีกันเลยทีเดียว
มาแล้วโรเมโอ
เอาละพอมากินเซโทนาโดยื้อเวลาวินชิปออกไปขอโทษครับไกลแล้วครับผม
ทำได้สวยคิมเซนเซ หลบหมดเลยเมื่อกี้
เล่นได้ทุกที่เมื่อไม่มีมอทอสครับผม เพราะมอทอสเป็นหนึ่งในตัวที่เฮียบอกแหละว่า anti assassin ชั้นดีครับผม
เข้ามาเก็บครบสี่ stack ขอสับหน่อยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บกดตัวแข็งดักไว้ฮะ อิปโปเกือบตายเหมือนกันเมื่อกี้
แบ่งปันรอยยิ้มตรงกลางคอราซอนรำมาครับชุดใหญ่ครับสิงไว้ก่อนสิงนี่คือไปแล้วครับผมวิ่งมีอาร์มันพีมาช่วยรึบรึบรอรอรอนะครับรอจังหวะริโรอิคาริไปแล้วครับไม่โดนครับผม โอ้ ช่างเป็นการบวกที่จ้าซะเหลือเกินและจังหวะแจกที่เผลอ ไนท์แมนนาครอสครับ ด้านขวาล่างเลยครับผม ระหว่างที่เด็กนักเรียนเหล่านี้กำลังจะได้ใจนะครับทางตัวของนะมอทอส ผู้ที่เป็นบิดาออกมาจากเลนกลางแล้วไปมุ่งหน้าเข้าไปหาตรงนี้ครับบุรัตโคราซอนนี่ก็เล่นเอาเยอะอยู่ตามไปไหนอันนั้นนั่นเน่โอ้โหจุงไปเล่นเกมหนีผีเลยนะครับนี่ไงเจอผีโอ้โหผีหลายตัวด้วยโอ้โหตัวแข็งยังไงตัวแข็งบับบับบับเข้าไปโอ้โหบอกเลยว่าสัมภเวสียังต้องตกใจมังกรกระทืบ
อุ้ยแต่ว่าโดนมังกรหรือเปล่าโดนจนได้ครับมนวัดโดดเอาก้นจำเบ้าเข้าให้
นี่มันคือผีเซปชั่นครับผมเรียกว่า jump scare ไปถึงสามดอกแล้วใส่เข้ามาจังหวะนี้โอ้โหคุณพ่อมาพ่อมาไปแล้วครับทุกคนนักเรียนวิ่งหนีแตกกระเจิงกันไปหมด
แลกกันไปหนึ่งต่อหนึ่งคิวฮะ
โอ้โห ทุกคน automatic มากครับอยู่ๆขาฉันก็เกิดความแข็งขึ้นมา แล้วฉันรู้ว่าฉันจะต้องวิ่ง แต่เมื่อกี้หาเกิน กี่กี่ช็อตไอ้เหี้ยช็อตแรกวิ่งเข้าไปเจอซิลช็อตสองช็อตช็อตสามเจอมังกรช็อตสี่เจอแพนด้านี่มันไม่ได้หนีเสือปะจระเข้แล้วนี่โคตรของโคตรของโคตรจะปะอีกทีนึง
ใช่หนีผีปะทั้งสวนสัตว์เลยเมื่อกี้
โอ้โหออกมาทั้งบอกเลยทั้งดูสิทธิ์นะครับทั้งดูสิทธิ์เลยผมพูดเลย
เยอะแยะเหลือเกิน
โอ้ดีไม่ทุบโดนมังกรทุบตายจะฮากว่านี้
โอ้โหเน้นบันเทิงนะช็อตแบบนั้น
ก็ว่าดีใจแล้วต้องรอดแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยได้ข่าวคุณพ่อซ่าทักทายทักทักครับทักครับ
เรื่องไม่ออกก็ก็ก็พอตัว
ก็พอตัว
ไปนู่นแล้วฮะ
เอาไว้ตัวข้างหลังแทนครับผมผมคนละซอนนี่ก็เลยจังหวะที่สองเจอพาร์ตี้เข้าไปสวัสดีครับพนักงานติดอยู่ข้างในเพื่อนทิ้งเราเลย เพื่อนเพื่อนปล่อย
อ่ะ
เพื่อนปล่อยได้
ผมผมไปแน่ผมไปแน่
เออไปแน่ เขาเรียกว่าอย่าทิ้งอะไรไว้ด้านหลังโอ้โหเอาเดียงคึกอยู่ มาแล้วครับผมรึบหนึ่งดอกสองดอกอะหนีนักฆ่าปะทะกบอีกทีหนึ่งครับผมนี่ฮะกำติดเจ็ตนะคาม่าติดจรวด
ฟิกเกอร์ฮะ แปดต่อสิบห้า kill ฮะ Antidote Alpha ตอนนี้นำเริ่มจะมากขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ย ทำเป็นเล่นนะ
Assassin นะจังหวะที่เข้าไปหลายครั้งทำได้แต่ก็ต้องตายเองเข้าไปด้วย
นะ เฮ้ยมองมองเฮ้ยโมคาร์ด ได้กล้ามาเชิญหน้าเหรอโอ้โหกล้าจริง
วิ่งใส่เขาเลย
วิ่งใส่เลยบอกมาดิครับ
ได้ Arctic Orb แล้วนะฮะสำหรับตัวของโมแคส
ก็เลยซ่าได้อะ
อย่างที่ว่ารีบซื้อเลยฮะเจอตัวแบบนี้ก็ไม่ซื้อก็กระไรอยู่
เออเฮ้ยแต่ทำเป็นเล่นไปเนี่ยเงินมันห่างเริ่มเยอะแล้วนะครับ เยอะนะนั่นน่ะ
เล่นยากฮะหยิบตัวมาแบบเป็นธีมอย่างนี้
ตีมนักฆ่าครับผม นะ ถือว่าเป็นสีสันดีครับสีสันด้านล่างก็มีเพลงเกิดขึ้นครับไฮยาเตะต้องใช้สไลด์หนีไปครับโคลาซอนในอีกครั้งที่ใช้คำว่าเกือบตายครับรอดไปได้ขอไปดูดเลือดก่อน เออ
แล้วเป็นอิปโปเก็บบอลพีไปได้แต่ว่าน่าจะต้องสละชีพไปฮะแลกกันไปหนึ่งต่อหนึ่ง
โอ้โห ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดแล้วยังไงต่อคุณพ่อเฮ้ยคุณพ่ออยู่คนเดียวเฮ้ยล้มมันเอ้าปรากฏมีคนมาช่วยครับผมของเคอร์ตามเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆโอ้โห
หมอทอสมาฮะ เลือดแทบไม่ลดเลยฮะโรมิโอ
โอ้โหรู้สึกแข็งแกร่งไม่เคยเห็นมอทอสคนไหนแข็งแกร่งเข้าแบบนี้แบบโรมิโอมาก่อนในประวัติศาสตร์ของ Esports RoV ครับผม มอทอสที่แข็งแกร่งที่สุดในปี สองพันยี่สิบ ใส่เข้ามาเหยียบเข้ามาตรงนี้ไม่รู้สึกสะทกสะท้านนี่พวกแกทำ damage แล้วจริงๆเหรอใส่เข้ามาไม่รู้สึกถึงความเจ็บความเจ็บปวดเนี่ยมันคืออะไรกันนะ
มีดพลาสติกชัดๆ
โอ้โหพวกแกเอาอะไรมาชิมฉันเนี่ยนี่มันมีดที่อยู่ตามร้านอาหารหรือเปล่าฮะ
เอาไว้หั่นสเต็กไม่ขาดนะมีดหักก่อน
เหมือนช้อนพลาสติกที่เคี้ยวกับปากที่ตักกินข้าวอ่ะแล้วมันกินข้าวแล้วมันบาดปากอ่ะ
แล้วบาดปากอ่ะ เจ็บแค่นั้นอ่ะไม่ไม่มากกว่านั้น
เพิ่งรู้เนี่ยวันนี้สามารถเรียกมอทอสได้เหมือนเป็นช้อนพลาสติกที่มันบาดปากคนได้โอ้โหมาดิมาดิพ่อวิ่ง
โอ้โหแล้วปนวัตตายเองนะเรียบร้อยฟิกเกอร์เข้าไปโดนไม้หน้าสามฟาดกระบาล
เราหน่อยไหม ช้อนนี่มันน่ากลัวจริงๆเลยนะครับช้อนพลาสติกเนี่ยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเลือดสาด เอานี่ไปกินได้ยินเสียงไหม เอานี่ไปกิน ดาวกระจาย ไปครับ Dark Slayer ขอโทษคุณผู้ชมผมไม่สามารถแอบซ่อนอารมณ์ได้ต่อไปผมกั้นขำไปหลายรอบมากผมขอขำหน่อยครับผม
โมแคส
ใส่เข้าไปตรงนี้หายไปก่อนเลยครับเอาด้านหน้ากันต่อเอานี่ไปกินสองตัวผ่านไปศพสามมาไหม
ลองชิมนี่ดู
ลองชิมนี่ดูกลับเข้ามาเฮ้ยจุกซิตี้เฮ้ยจุกไปจุกมาขอโทษนะฮะนี่มัน <laughs> เขาเรียกไงหนังกำลังภายในครับแบบ
นึกว่าดูนารูโตะ
ปั๊บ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 
น้องโกบไปนู่นแล้วฮะเอาวันพี
โอ้โหเอามันพีนี่เป็น social distance แล้วครับไม่คุยกับใครเลยครับผม
ตัวซ้อนมาโดนเอาตียัดไปเต็มๆมาโอ้จังหวะดักเรียบร้อยฮะริวโนอิคาริ
เฮ้ย เอ้ย อ้าว เฮ้ย เฮ้ยมีแบบมีอะไรจะสั่งเสียไหม โอ้ไม่วะโมชินเดเลย มองแบบนิดนึงทิ้งจังหวะทิ้งช่วงแล้วเหยียบเข้าหน้าบอกเลยว่าเบ้าหน้าก็ไม่ช่วยถ้าไปรับเย็บบอกเลยว่ากลับบ้านไปนอนที่เตียงดีกว่า
เงินเท่ากันแล้วนะฮะ
เอ้ย
เริ่มจะหาเริ่มจะหาไม่ออกแล้วตอนนี้
มันเป็นเกมที่ใช้คำว่าใช้ logic ใช้จินตนาการอย่างเดียวฮะเหตุผลอย่าไปหามันฮะแล้วคุณจะสนุกกับการดูเกมครับผม นะทิ้งมันออกไปครับกฎเกณฑ์แห่ง อาร์ โอ วี ที่คุณรู้จักเนี่ย โยนมันออกไปซะนี่มันจะไม่ใช่ที่ที่พวกนายจะเข้าใจได้ และนี่คือ ESL RoV Division วัน สองพันยี่สิบ วีคที่ห้าวันที่สองนะครับ
ครับผม
บุกกันต่อครับผมใส่เข้ามาครับตีป้อมไหมโอ้โหควงป้อมหายคุณพ่อ คุณพ่อเป็นอะไรไป
อย่างไรอย่างไร
คุณพ่อเป็นอะไรไปอ่ะทำไมอยู่พื้นมันลื่นเหรอลื่นจริง
เคทีไงก็ลื่นเหมือนกันนะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ลื่นโลซิทคอมเกินไม่โอ้โหไม่ไหวแล้วผมขำเลยโอ้โหโอ้โห
เอ๊ะ ลื่นแหละอันเนี้ยโอ้ลื่นจริงฮะลื่นไหลลื่นไหลอีโป้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยควันควันมาควันควันมาโอ้โหบอกเลยว่า นี่คือซุ้มนักฆ่าครับของจริง
แถวบ้านผมเรียก Suicide Squad
โอ้
ไม่เราก็เขาก็ตายดีไม่ดีก็ตายทั้งคู่อะ
ย เออให้มันแลกๆกันไปคนเราไม่มีอะไรจะเสียมันน่ากลัวรู้ไหมใส่ก็มาจังหวะสะโอ้โหรูดรูดรูดเจ็บอยู่รูดเจ็บอยู่โอ้โหใส่เขาด้วยโมคัสมามีตัวแข็งฉันมีตัวแข็งและฉันมีอารมณ์ฉันอยากจะใส่หน้าแกทุกคนเดินเข้ามาสิ
ไม่
ไม่
วาร์ปกลับบ้านก่อน
<laughs> ฝั่งนู้นกลัวฝั่งนู้นกลัวแบบเฮ้ยมันแปลกๆอ่ะมันซ่าจังวะ
ทำไมคิกซี่มันกล้ำกล้ามวะ
เราเป็น เออมันเราฝั่งเรามัน assassin ไม่เหรอทำไมมันไม่มีแบบดูไม่มีเหตุผลเลยอ่ะ จินตนาการใช้ไม่ได้ที่นี่เอ้ยไม่สิต้องบอกเหตุผลมันใช้ได้ไหมนี่ใช้ไม่ได้จริงๆ
จินตนาการก็ใช้ไม่ได้อะ
<laughs> บอกเลยทุกอย่าง
ไม่มีอะไรใช้ได้เลยตอนนี้
ทุกอย่างไม่สามารถคาดเดาได้เลย ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ เอ ไอ เนี่ยบอกเลยว่าเครื่องโดนไปสามรอบ error บอกสี่ศูนย์สี่ brain not found นะจังหวะนี้ไม่เจอสมองครับผม
สัญชาตญาณเท่านั้นฮะ เส้นประสาทต่างๆ
ผมว่าเขาอยากจะสร้างตำนาน ตำนานที่คนเคยบอกไว้แล้วว่าการเล่นห้า carry ในการแข่งขันเนี่ยมันมีแต่เด็กน้อยเท่านั้นที่ทำ
แล้วนิวเจนล่ะ
แล้วทำมาแล้วนิวเจนบอกอ๋อฝั่งนู้นเขาสร้างประวัติศาสตร์ไว้แล้วใช่ไหม
นะ
ห้า carry อย่างนั้นเหรอ งั้น
ขอบ้างได้เปล่า
ลองงั้นเราอยากจะสลักประวัติศาสตร์ในทัวร์นาเมนต์ของเราอีกครั้งหนึ่ง ในการเปิดมาเป็นห้า assassin
เฮ้ย
แล้วเวลาฉันได้เคยแข่งในเวทีระดับโลกเด็กทำมาแล้ว ห้า assassin ชนะด้วยการแข่งขันโอ้โหโคตรเฟี้ยว
ปรบมือสิบห้าครั้งปฏิบัติ
โอ้โหสุดยอดฮะมันเป็นอะไรที่
ทำไมตบแค่สี่ที
ไม่แค่นี้พอเอาไปสี่ดาวไง
อ๋อ
เออให้คะแนน
สี่ดาวตามโลโก้เขา
ใช่เอาไปสี่ดาว นะครับเอานี่ไปกิน
ลองชิมนี่ดู
ขออนุญาตนะเกมนี้ก็ขอให้มันกันเต็มที่ครับวิ่งครับโมคาร์ดเฮ้ยจิตสังหารลุกโชนใส่เข้ามาครับริวโรสคาริข้างหลังวูบเลยครับโคลาซอนหายอย่างไวแล้วใส่เข้ามาจังหวะนี้มูรัดเข้าไปสไลด์ใส่แล้วมีตัวของแพนด้าพนวัตพันดาใส่เข้ามาในจังหวะนี้โรเมโอบอกว่าผมแทงไม่ไหวนะพี่
แต่รอดเฉยอะ
ผมต้องเดินออกไปแล้วโมคัสคอสคอสเพย์เป็น assassin ดักหน่อยฉันกลับบ้านไม่ได้
โอ้ยแล้วคอนเคอร์โดนเก็บอีกคราวนี้เหลือโรมิโอคนเดียว
อ่า
เฟี้ยวจัดๆหรือเปล่านิวเจน
ฉันว่าฉันเงียบแล้วนะฉันจะรีคอเงียบแบบไม่บอกพวกแกแต่พวกแกน่ะ ฉันละเกียดเด็กเซนดีอย่าง
เซนดีอย่างพวกแกจริงๆ
จริง มันเกลียดจริง
จะทำได้ไหมเอ้ยเอ้ยทำได้หรือเปล่าเอ้ยเอ้ยอ้าวลมล้วนๆแล้วเข้าไปตายเสียก็เกิดอย่างฮาฮาโรมิโอวิ่งมาหลบทุก
ๆเฮ้ยเฮ้ย เอา ฮัลโหล
skill ด้วยการกดเดินหน้าเฉยๆแต่สุดท้ายไม่เพียงพออยู่ดี
เฮ้ย เฮ้ยจบนะเนี่ย
จบได้หรือเปล่ารถถังคันนั้นโกรซอนเก็บรถถังลงแต่ต้องแลกชีวิตกับตัวเองไปแล้วไม่สนใจเลยทั้งสิ้นอิปโปมีคุณไนบลิสไหมมี
เฮ้ย
flicker ด้วยโดนทุบใส่ก่อนหนึ่งทีเคดีไงเข้ามาหลบกระสุนหนึ่งตายกันที่สองแล้วก็เป็นจังหวะคลิปเข้าพอดีบ้านแตกทำได้เฉยเลยฮะ
เฮ้ย
New Generation All Assassin ทำได้ฮะในเกมนี้
What? ผมผมขอโทษเลยขอโทษคนดูก่อนเลยนะถ้าผมรู้สึกมันเป็นคนกวนตีนหรือว่าอะไรก็ตามไม่ได้กวนตีนนะคือจะบอกว่า เมื่อเกมมันไปให้สุดแล้วเราก็สุดตามเกมนะครับผมคือต้องบอกว่านี่คือประวัติศาสตร์อีกครั้งที่ต้องจารึกไว้ว่าห้า Assassin ครับ
ครับ
ชนะในทัวร์นาเมนต์ครับผม
นักล้วง
นี่ไงโอ้โหผมบอกเลยว่าเกินคำว่าล้วงนะ
ฮะ
บอกเลยว่าเดินออกไปเนี่ย ไม่อยู่แล้วพี่มันโหดเกินไปอะมาดูสรุปนิดนึง
แถวนี้มันเถื่อน ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เกมนี้ เฮียโก้วิเคราะห์หน่อยครับ
อ่าสุดยอดครับนิวเจน
ครับผมไม่มีอะไรพูดมากกว่านั้น
สุดยอดครับนิวเจน
นะฮะเฮ้ยแต่เอาจริงสาระเลยนะเอาอันนี้แบบซีเรียสนะคือ
ซาร่า
เออนะเหมือนเพลงเราแหละนะครับก็คือโรมิโอตอนแรกเนี่ย สามารถทน damage ได้จริงแต่พอช่วง new gen อ่ะเขาเริ่มมีของเจาะเกาะกันเยอะเนาะแล้วก็มีของถึงโรมิโอเริ่มรับไม่ได้ละมันเยอะเกินคือถ้าเป็น assassin ในในแง่ของแบบตัวสองตัวเนี่ย เออมอทอสมันเคาน์เตอร์อยู่เข้าใจได้นะครับแต่ในกรณีถ้าเกิดว่าเริ่มกรุ๊ปกันเยอะแล้วของมันเยอะมันลุมตีอ่ะ
ห้าตัว
มันห้าตัว
full assassin
full ass อ่ะ
ให้ใครแทง
ให้บ้านคุณแทงครับผม
อ่าให้ครอบครัว ให้สถาบันครอบครัวคุณแท้ง
โอ้โหเราจะบอกตอนแรก คือตอนแรกเรารู้สึกว่าเราไล่เขาได้อะ ตอนแรกเรารู้สึกได้ว่าฉันเดินไปหาฝั่งตรงข้าม assassin ห้าตัว แล้วทุกคนมาวิ่งหนีฉัน
ฮะ
แล้วพอสักพักสิบนาทีผ่านไปทำไมทุกคนมันลุมฉันวะ
ฉันวิ่งหนีทุกคน
ฉันวิ่งหนีทุกคน
แต่ทุกคนยังไล่ตามฉัน
แล้วที่หาต่อที่สองคือคองเคอร์กับออร่าอาฆาตของเขาฮะ คือเป็นคลิกซี่เหมือนเล่นด้วยความแบบกำหมัดอะแบบ อืม ฉันมีตัวแข็ง ฉันอยากจะแบบสักพักหนึ่งเริ่มรับไม่ได้แล้วฝั่งนู้นมันแรงเกิน
อ่ะ
เอาละครับนะ
คือ โมคัส
<laughs>
คิดด้วย logic คนธรรมดา
อ่า
ซื้ออัลติออฟมาตัวแข็งจังหวะเวลา assassin
เออ
ยังไม่เติม S
ใช่
assassin ตัวเดียวล้วงกดตัวแข็งได้
เย้
หมดแล้วหนึ่ง skill
โอ้โหลงแรงลงแรง
มันมีอีกห้าตัว <laughs> เอ้ยมันมีอีกสี่ตัว
ไอ้
เราต้องซื้อ Arctic Orb อีกสี่อัน
ไอ้ไอ้หน้า dark เนี่ยคุณจำได้ใช่ป่ะตอนแรกมองมองเขาแบบมองอยู่เฮ้ยมาปะวะมาเฮ้ยมันมาเว้ยกดตัวแข็งฟึบทุกคนเงียบแป๊บหนึ่งเว้ยสักพักมึงตัวแข็งหลุดปุ๊บทุกคนแรงลงเลยแบบเรียบร้อยนะครับอ่ะโอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับในการแข่งขันครับ อาร์ วี ESL Division วันนะครับในตัวของอาทิตย์ที่ห้าวันที่สองครับก็จบไปแล้วแต่วันพรุ่งนี้เราจะมีแข่งขันกันต่อนะครับยังไงอย่าลืมติดตามแฟนเพจ
ฮะ
ESL Thailand ด้วยนะครับติดตามการแข่งขันแล้วก็ข่าวสารต่างๆรวมถึงกิจกรรมนะครับได้ที่แฟนเพจ ESL Thailand เลยจ้านะครับในวันนี้เราสองคนครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับวันพรุ่งนี้เจอกันเวลาเดิมหกโมงเย็นที่นี่เลยครับแฟนเพจ ESL Thailand ครับผมซันวอลกับเฮียโก้และทีมงานทุกคนนะครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ